ฟาง Gypsyfang นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเพื่อนๆในรูปแบบคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตอนแรกคิดอยู่นานมากว่าจะอัดคลิปนี้ดีไหมนะคะ แต่ว่า เราต้องทำตัวเป็น ผู้ Review ที่ดีนะคะ วันนี้ฟางจะมาทำ first impression นะคะสำหรับแผ่น Wax พร้อมใช้นะคะจาก Veet Wax Strip พร้อมแถบโค้ง Easy Grip สำหรับผิวบอบบางนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้จาก วัตสัน ในราคา กล่องละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งฟังอธิบายก่อนสูตรที่ฟางเลือกมานะคะ คือสูตรของผิวบอบบาง ก็จะมีส่วนผสมของ almond oil และวิตามิน อี นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวเรียบเนียนยาวนาน ยี่สิบแปด วัน ในกล่องมีทั้งหมด หก แพ็คนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถกำจัดขนที่ฝังรากลึกได้ ภายใน ภายในแบบแผ่นเดียวอะไรอย่างนี้ ในกล่องนึงจะมีมาทั้งหมด หก แผ่นนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยแผ่น Wax หก แผ่น ประกบกันแบบนี้ ก็คือแผ่น แผ่นหนึ่งใช้ได้สองครั้ง ใช้ได้แบบครึ่งหนึ่ง นะจ๊ะ พร้อมกับคู่มือการใช้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการพลีชีพของฟาง ฟางอธิบายวิธีการใช้ก่อน แล้วเราจะมาดูวิธีการ Wax ขนขากันนะจ๊ะ ฟางพูดก่อนเลยว่าฟางไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์จำพวก Wax แบบนี้มาก่อนนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ฟางจะเอามา Wax นะคะ อันนี้นะคะเจ้าตัวแผ่นเนี่ย มันก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นโค้งๆ แล้วก็ข้างในก็จะมี เนื้อ Wax เป็นสีเหลืองๆ อยู่ข้างในนะคะ พร้อมกับเอ่อมันจะมีเป็น อันนี้จะเป็น finish whip คือเหมือนกับเป็นกระดาษทิชชู่ที่ใช้ตอนสุดท้ายหลังจากที่เรา Wax เสร็จแล้ว วิธีการใช้นะคะ ขั้นแรก ก็คือ เราจะมา Wax บริเวณขากัน เขาบอกว่า ให้ถูเจ้าแผ่น Veet ด้วยมือสองข้างประมาณ ห้า วินาทีเพื่อให้แผ่น Veet มีความอุ่นเล็กน้อยถู อุ่นเล็กน้อย เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ลอกลอกแผ่น Veet ออก ทีดึงมันก็จะเป็นกาวๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดู การ Wax กัน เฮ้ย เราไม่รู้ว่าแบบมันจะพีชีพไปไหมนะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ ที่ขาของฟางเนี่ย ก็จะมี ขนอยู่ รำไร รำไร ไม่รำไรหรอกก็เยอะอยู่ ปะ เห็นขนปะ ทีนี้เราก็จะมา แปะ เจ้าตัวแผ่น หวีดลงไป เราจะแว็กถึงไหนดี ไปลงไปเถอะเนาะไม่เป็นไรหรอก เอือ แล้วก็ ทำการถูนะคะบอกว่าเวลาแปะเนี่ยต้องให้ขา ตึงๆอ่ะ และความตื่นเต้นระทึกใจมันจะอยู่ตรงนี้ ตอนที่เราจะต้องกระชากมันออกมาก็คือเราต้องกระชากมันตาม ตามเขาเรียกอะไรนะทวน ทวนไรขนนะคะ พร้อมไหมพร้อมแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ทำใจไม่ได้ ใจไม่ได้จริงๆอ่ะนะ พร้อมไหมคะ หนึ่งสอง สาม เอือ เอือโอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บกว่าที่คิดไม่เจ็บอย่างที่คิดเว้ย เฮ้ยเห็นป่ะขาเนียนจริง แล้วดูขนที่หลุดออกมา เห็นปะ เฮ้ยมันดีเฮ้ยมันไม่เจ็บอย่างที่คิดว่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะเจ็บกว่านี้เราเราลองดีแปะแปะอีกทีได้ไหม ลองดู ลองดูว่ามันแปะแปะแปะอีกทีได้ไหม พร้อมนะคะ หนึ่งสอง สาม เฮ้ยอะ เฮ้ยได้อยู่แผ่นหนึ่งใช้ได้ประมาณสองครั้งนะคะ แล้วก็เขาบอกว่านี่ให้ดูขน ที่หลุดออกมาจากแผ่นหวีดนะคะแล้วก็ให้ดูขาที่แว็กไปแล้วเห็นปะ เนียน แล้วก็เขาบอกว่าให้ใช้ เจ้าตัวทิชชู่นะคะที่มาในซองอันนี้ นะคะ ถูบริเวณ ที่เราแว็กเสร็จแล้ว นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มแว็กให้เสร็จก่อน โอเคค่ะหลังจากที่ฟาร์มไปลองแว็กเจ้าตัว หวีดนะคะ wax strip ตัวนี้แล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ฟาร์มรู้สึกได้คือมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเพราะว่าฟาร์มไม่เคยแว็กขนมาก่อนเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ฟางลองแว็กขนนะคะแล้วก็แว็กด้วยตัวเองนะคะมันก็จะมีเส้นเจ้าตัวเส้นขนเนี่ยมันก็จะติดมา ในเจ้าตัวแว็กเนี่ย ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ ไม่เจ็บไม่เหนียว แล้วก็ฟางมีอาการคันเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้แสบไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแพ้อะไรนะคะ แผ่นหนึ่งเนี่ยจะแปะได้ประมาณสองครั้งนะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ ใช้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เจ้าตัว กระดาษที่ใช้ทำความสะอาดที่ให้มาด้วยเนี่ย มันจะเอาไว้เช็ดเจ้าตัว กาว Wax ที่มันติดที่ขาของเราซึ่งมันจะไม่ออกตัวเนี้ย มันก็จะทำให้ออกได้ดีขึ้น แล้วก็ฟางรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื่นกับขาของฟางได้ดีนะคะ สรุปแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับเจ้าตัว Veet Wax Strip แผ่น Wax ของ Veet ตัวนี้นะคะ แผ่นกล่องนึงนะคะมีหกแผ่นฟางใช้กล่องละข้างนะคะนั่นคือหมายความว่าสองข้างก็คือสองกล่องนะคะสำหรับความพอใจเนี่ยฟางรู้สึกว่าค่อนข้างพอใจเลยคือหนึ่งมันง่าย มันไม่เจ็บแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ แต่ว่ามันจะมีขนบางเส้นที่ฟางแว็กออกมาไม่หมดเนี่ยซึ่งฟางไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าตัวฟางแบบแปะไม่ดีหรือว่ายังไง วิธีการแปะนะคะก็คือจะต้องแปะ ให้แนบสนิทชิดกับผิวมากที่สุด แล้วก็ถูนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ดึงออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะฟางให้ไปเลยทั้งหมด เก้าคะแนนหักที่มันมีขนบางเส้นที่มันไม่หลุดแค่บางเส้นแบบน้อยมากนิดหน่อย ซึ่งฟางอาจจะต้องพัฒนาฝีมือมากขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจฟางด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ